ทำไมทหารพรานนาวิกโยธินหลายคนนะครับถึงชอบปืน AK201 นะครับและ AK201 มีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับอย่างแรกนะครับ AK201 นะครับใช้กระสุนขนาด 5.56 นะครับซึ่งเป็นกระสุนมาตรฐานนาโต้นะครับเหมาะกับกลุ่มประเทศที่ใช้กระสุนของนาโต้นะครับแต่อยากใช้ปืนแบบ AK นะครับที่สำคัญน้ำหนักเบานะครับแค่ 4 กิโลกรัมเท่านั้น ในส่วนของพานท้ายนะครับถูกออกแบบมาให้ยืดหรือหดได้นะครับอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับรวมไปถึงมีการติดตั้งปลอกลดแสงแบบใหม่มาให้นะครับช่วยให้การตรวจจับจากการทำการยิงเนี่ยยากขึ้นนะครับที่สำคัญ AK201 นะครับผ่านการทดสอบหลายรูปแบบนะครับเป็นการนำทรายนะครับมาเทกลบปืนนะครับ สำคัญเขามีการนำเอาเข้าห้องจำลองนะทำการรบในทะเลทรายนะครับเอาปืน AK เนี่ยนะครับไปอยู่ในห้องจำลองที่มีฝุ่นและทรายนานกว่า 15 นาทีนะครับ รมฝุ่นทรายกว่า 15 นาที รวมไปถึงการนำปืนเนี่ยแช่ในโคลนนะครับอาจจะฝุ่นหรือทรายหรือโคลนก็ไม่สามารถหยุดยั้งการยิงของ AK201 ได้นะครับแบบนี้เขาถึงชอบ AK